สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเรียนเรื่องพุทธประวัติกันนะคะ เจ้าชายสุทโธทนะทรงเป็นกษัตริย์ครองกรุงกบิลพัสดุ์ มีพระมเหสีพระนามว่าพระนางสิริมหามายา ต่อมาทรงพระครรภ์เมื่อใกล้ครบกำหนดประสูติพระนางจึงทูลลาพระราชสวามีเพื่อเสด็จกลับไปกรุงเทวทหะตามประเพณีในสมัยนั้น ขณะที่พระนางเสด็จถึงลุมพินีวันซึ่งอยู่ระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์และกรุงเทวทหะก็ได้ประชวรพระครรภ์และได้ประสูติพระโอรสในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกปีจอ ก่อนพุทธศักราชแปดสิบปี ณ ลุมพินีวันบริเวณใต้ต้นสาละ เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบข่าวการประสูติของพระโอรสจึงโสมนัสยินดี ตรัสสั่งให้จัดขบวนแห่ไปรับเสด็จพระนางสิริมายาและพระโอรส เหตุการณ์หลังวันประสูติ หลังจากประสูติได้สามวัน อสิตดาบสขอเข้าเฝ้าและถวายพระพร หลังจากประสูติได้ห้าวัน มีพิธีขนานพระนามพระโอรส และและพราหมณ์หนึ่งร้อยแปดคนมาประชุมกัน พราหมณ์ทั้งหมดได้ขนานพระนามพระกุมารว่าสิทธัตถะ แปลว่าผู้สำเร็จสมความปรารถนา พราหมณ์แปดคนได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ที่ถวายคำทำนายพระลักษณะของพระกุมาร เมื่อพราหมณ์ได้ตรวจดูพระลักษณะของพระกุมารแล้วมีพราหมณ์เจ็ดคนได้ทำนายว่ามีคติเป็นสองประการคือถ้าอยู่ครองฆราวาสจะได้เป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าออกผนวชจะได้เป็นศาสดาเอกของโลก แต่พราหมณ์คนที่แปดคือโกณฑัญญพราหมณ์ได้ทำนายว่าพระกุมารจะเสด็จออกผนวชและเป็นศาสดาเอกของโลกอย่างแน่นอน หลังจากประสูติได้เจ็ดวันพระนางสิริมหามายาก็ได้สิ้นพระชนม์พระเจ้าสุทโธทนะก็ทรงแต่งตั้งให้นางมหานางประชาบดีโคตมีเป็นผู้เลี้ยงดูต่อมา ชีวิตในวัยเยาว์และการศึกษา เมื่อสิทธัตถกุมารมีพระชนมายุแปดพรรษา พระบิดาให้ไปศึกษาในสำนักของอาราธดาบสและอุชุกดาบสนะคะ พระเจ้าสุทโธทนะทรงคิดหาวิธีที่จะไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะออกผนวชตามคำทำนายของดาบสและพราหมณ์ ทรงออกอุบายให้เจ้าชายสิทธัตถะติดอยู่กับความสุขเพลิดเพลินทางโลกด้วยวิธีต่างๆ คือการสร้างปราสาทสามหลัง การขุดสระบัวและปลูกบัวต่างชนิดกันถึงสามสระ การสร้างสวนดอกไม้นานาชนิด และมีสตรีปฏิบัติปรนนิบัติด้วยการบรรเลงดนตรี เมื่ออภิเษกสมรส เจ้าชายสิทธัตถะได้อภิเษกสมรสได้ในอายุ สิบหก พรรษา ทรงอภิเษกสมรสกับนางพิมพาหรือนางยโสธรา ทรงประทับอยู่ในปราสาททั้งสามหลังจนกระทั่งมีพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา ทรงมีพระโอรสพระองค์หนึ่งพระนามว่าราหุล ซึ่งแปลว่าบ่วง เสด็จชมพระนคร เจ้าชายสิทธัตถะมีพระประสงค์จะเสด็จทอดพระเนตรนอกกำแพงพระราชวัง พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสภาพความเป็นอยู่ของชาวพระนครตามความเป็นจริง ทรงพบคนแก่ คนเจ็บ และคนตาย รู้สึกสลดพระทัยจึงเสด็จกลับพระราชวังและครุ่นคิดถึงสิ่งที่ได้ทอดพระเนตรมา พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นสมณะผู้เป็นนักบวชมีอาการสงบเสงี่ยมเป็นที่น่าเลื่อมใส จึงพอพระทัยและมีจิตโน้มไปในทางที่จะออกผนวช การตัดสินพระทัยเสด็จออกผนวช ในวันที่เจ้าชายสิทธัตถะทรงพบสมณะ ได้ตัดสินพระทัยออกผนวชในเวลาเที่ยงคืน ได้เสด็จลุกจากที่บรรทมเข้าไปทอดพระเนตรพระนางพิมพา ซึ่งบรรทมหลับอยู่กับพระโอรส จากนั้นทรงปลุกนายฉันนะ ให้นำม้ากัณฐกะมาถวาย และเสด็จออกจากพระนครพร้อมกับนายฉันนะ ทรงตั้งจิตอธิษฐานผนวชที่ริมฝั่งแม่น้ำอโนมา จากนั้นให้นายฉันนะนำม้ากลับพระนครขณะที่ออกผนวชพระองค์มีพระชนมายุได้ ยี่สิบเก้า พรรษา การบำเพ็ญทุกรกิริยา พระสิทธัตถะเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา ซึ่งคือการทรมานพระวรกายให้ลำบาก เช่น ทรงใช้พระทนต์กัดพระทนต์ ทรงใช้พระชิวหากดพระตาลุ หลังขณะที่ทรงบำเพ็ญทุกรกิริยา มีเหล่าปัญจวัคคีย์ที่ได้เลื่อมใสในพระองค์มาเฝ้าปรนนิบัติด้วยหวังว่า เมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วจักสั่งสอนพวกตนให้ได้พบทางพ้นทุกข์ พระสิทธัตถะเห็นว่าการทรมานร่างกายไม่ได้เป็นหนทางแห่งการตรัสรู้ จึงทรงเลิกและหันมาเสวยพระอาหารบำรุงพระวรกายให้มีกำลัง เมื่อปัญจวัคคีย์เห็นว่าทรงเลิกบำเพ็ญทุกรกิริยาแล้วพระองค์คงไม่ได้ตรัสรู้เป็นแน่จึงเลื่อมศรัทธา และพากันหลีกหนีไปอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงรับข้าวมธุปายาสของนางสุชาดา นางสุชาดาเป็นสตรีที่มีบ้านอยู่ใกล้แม่น้ำเนรัญชรา นางได้บนกับรุกขเทวดาว่า หากนางได้ลูกชายก็จะบวงสรวงเทวดาด้วยข้าวมธุปายาส เมื่อได้ลูกชายสมความปรารถนาจึงมาแก้บนและเห็นพระสิทธัตถะนั่งอยู่ใต้ต้นไทร นางจึงคิดว่าทรงเป็นรุกขเทวดาจึงถวายข้าวมธุปายาสทั้งถาด เมื่อพระสิทธัตถะเสวยข้าวมธุปายาสของนางสุชาดาแล้ว เสด็จไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา แล้วลอยถาดเพื่ออธิษฐานเสี่ยงทายเรื่องการตรัสรู้ การตรัสรู้และประกาศธรรม เมื่อพระพุทธเจ้าประทับนั่งแล้วทรงอธิษฐานว่าหากไม่สำเร็จผลดังที่มุ่งหวังจะไม่เสด็จลุกจากที่นั่งเป็นอันขาด ทรงใช้เวลาในการบำเพ็ญเพียรอยู่ถึงหกปีจึงตรัสรู้ ขณะมีพระชนมายุครบ สามสิบห้า พรรษา เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าทรงได้พิจารณาถึงบุคคลที่จะทรงแสดงพระธรรมเทศนา ทรงระลึกถึงดาบสผู้เป็นอาจารย์ทั้งสอง แต่ท่านทั้งสองได้สิ้นชีพไปแล้ว จึงเสด็จไปเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ ณ อิสิปตนมฤคทายวัน ทรงแสดงธรรมแก่เหล่าปัญจวัคคีย์เป็นปฐมเทศนาเรื่อง ธรรมจักกัปปวัตตนสูตร โกณฑัญญะได้บรรลุธรรมคนแรก และปัญจวัคคีย์ทั้งหมดจึงได้ทูลขอบวชในพระพุทธศาสนา และบรรลุเป็นพระอรหันต์ในเวลาต่อมา ทรงปลงพระชนมายุสังขาร หลังจากพระพุทธองค์ประกาศศาสนาเป็นเวลา สี่สิบห้า ปี จนมีพระชนมายุได้ แปดสิบ พรรษา ขณะประทับอยู่ที่ปาวาลเจดีย์เมืองเวสาลี ทรงพิจารณาสังขารพระองค์ว่าได้แก่ชรามากแล้ว สิ่งที่พึงกระทำก็ได้กระทำครบสมบูรณ์แล้ว สมควรที่จะปรินิพพาน จึงทรงอธิษฐานจิตปลงพระชนมายุสังขารว่าจากนี้ไปอีกสามเดือนพระองค์จักปรินิพพาน วันที่ทรงพระพระชนมายุสังขารตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ปัจฉิมสาวก ปัจฉิมสาวกคือสาวกองค์สุดท้าย พระพุทธเจ้าเสด็จจาริกเทศนาสั่งสอนโปรดประชาชนไปตามลำดับจนกระทั่งถึงบริเวณป่าไม้สาละ แคว้นมัลละ พระองค์ทรงประทับอยู่ระหว่างไม้สาละในสาลวโนทยานของมัลลกษัตริย์อยู่ที่กรุงกุสินารา ขณะนั้นมีนักบวชชื่อสุภัททปริพาชก ทราบข่าวว่าพระองค์จะปรินิพพานจึงขอเข้าเฝ้าเพื่อทูลถามปัญหาบางประการ แต่พระอานนท์ปฏิเสธ พระองค์ทรงได้ยินจึงอนุญาตให้สุภัททะเข้าเฝ้าและทรงแสดงธรรมให้ฟัง สุภัททะเลื่อมใสทูลขออุปสมบทและปฏิบัติธรรมจนบรรลุได้เป็นพระอรหันต์ สุภัททะจึงเป็นภิกษุผู้บวชเป็นองค์สุดท้ายด้วยปัจฉิมสาวก พระพุทธเจ้าทรงประทานปัจฉิมโอวาทแก่เหล่าภิกษุที่มาเข้าเฝ้าความว่า ภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราขอเตือนพวกเธอว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา พวกเธอจงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเทอญ หลังจากประทานโอวาทเสร็จแล้ว พระพุทธเจ้าก็เสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ สาลวโนทยาน กรุงกุสินารา ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหก ก่อนพุทธศักราชหนึ่งปี การถวายพระเพลิง ภายหลังจากพระพุทธองค์เสด็จดับขันธปรินิพพาน พระอานนท์ได้ไปแจ้งข่าวการปรินิพพานแก่มัลลกษัตริย์ในกรุงกุสินารา มัลลกษัตริย์ทรงบูชาพระพุทธสรีระด้วยดอกไม้และเครื่องหอมเป็นเวลาเจ็ดวัน และถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระ ณ มกุฏพันธนเจดีย์ในวันแรมแปดค่ำเดือนหก โดยเรียกวันกันวันนี้ว่าวันอัฐมีบูชา การแบ่งพระบรมสารีริกธาตุ หลังจากถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระแล้วมีกษัตริย์เจ็ดเมือง ได้ส่งทูตมาขอแบ่งพระบรมสารีริกธาตุจากมัลลกษัตริย์ เมืองกุสินารา เพื่อนำไปสักการะบูชาที่บ้านเมืองของตน ดังนั้นจึงทำให้มีการแย่งชิงพระบรมสารีริกธาตุ โดยที่ไม่มีฝ่ายใด โดยที่ไม่มีฝ่ายใดทำสงครามแย่งพระบรมสารีริกธาตุ ผู้ที่ทำหน้าที่ป้องกันไม่ให้กษัตริย์ทั้งเจ็ดเมืองทำสงครามคือโทณพราหมณ์ ซึ่งเป็นผู้จัดการแบ่งพระบรมสารีริกธาตุเป็นออกเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน อย่าลืมเด็กๆอย่าลืมทบทวนความรู้แล้วก็ทำใบงานด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ